เอาแล้วสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับวันนี้เป็นคลิปง่ายๆนะครับหลังจากที่ผม หนีจากหาดใหญ่กลับมาบ้านแล้วนะครับนี่คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับถ่ายทำวันที่ 28 นะครับเวลา 9:30 นนะประเด็นวันนี้ที่จะพูดกันนะครับก็คือตัวของกล้องนะครับที่ได้ซื้อมานะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ทำคลิปรีวิวนะแต่ว่าดันอยากมาทำคลิปนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปรีวิวหรือว่าความรู้สึกหลังใช้หรือว่าอะไรเดี๋ยวเราค่อยทำอีกทีนึงนะ เพราะเนื่องจากคอนเทนต์นี้เนี่ยนะครับตัว 6 มันเพิ่งเปิดตัวไปได้ประมาณ 10 กว่าวันนะครับที่ผ่านมานะครับผมก็เลยอยากมาทำคลิปนี้ก่อนว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับหลังจากเห็นโฉมหน้าของรุ่นที่ 6 นะครับไอรุ่นนี้นะครับรุ่น 5 Pro ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมคิดเห็นยังไงรู้สึกว่าเจ็บไหมที่ไม่รอซื้อรุ่น 6 นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดให้ฟังกันนะครับหลังจากที่ได้ไปดู ประมาณ 2 ช่อง 3 ช่องที่เขา รีวิวนะครับตัวของรุ่น 6 ไปนะครับ ว่าในรุ่น 6 เนี่ยมีอะไรอัปเดตไหมสำหรับผมรู้สึกเสียดายหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแอคทำปกคลิปนิดนึงก่อนนะฮะ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับบางคนถามทำไมต้องแบบแอคอะไรอยู่ในคลิปผมรู้สึกอยากลองทำแบบนี้ดูบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับผมโน้ตไปแล้วแหละโน้ตสั้นๆไปแล้วว่ามีอะไรที่มีการอัปเกรดขึ้นมาบ้างนะครับสิ่งที่เหมือนจะเห็นได้เลยนะครับก็มีตรงด้านบนนี้นะครับ ตัวเลนส์ของรุ่น 6 เนี่ยจะมีการนูนขึ้นมาด้านบนเล็กน้อยนะครับเพราะว่า มีการใช้เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเทียบกับรุ่น 5 รุ่น 5 จะเป็น 1 ส่วนด้วย 1.3 นะครับแต่ในรุ่น 6 จะเป็น 1 ส่วนด้วย 1.1 นะครับบางคนไม่เข้าใจว่าเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นแล้วมันยังไงวะเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นแต่ไม่ <coughs> การประมวลผลของภาพของรูรับแสงมันก็จะดีขึ้น นะครับทำให้เวลาการถ่ายกลางคืนเนี่ยก็จะถ่ายได้ดีขึ้นนะครับในด้านของ ทำให้กลางคืนมันสว่างขึ้นน้อยมันน้อยลงอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ในรุ่น 6 เนี่ยสิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาก็จะมีโทนฟิล์มนะครับโทนฟิล์มแล้วก็จะมีการปรับความเข้มของโทนฟิล์มได้นะครับ ซึ่งผมพูดตรงๆว่าสำหรับผมอะผมไม่ได้รู้สึกว้าวหรือว่าเสียดายในจุดนี้นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าจากที่ไปถ่ายมาเนี่ยผมก็ถ่ายไปประมาณ คลิปยาวๆจริงๆก็ถ่ายประมาณ 3-4 คลิปส่วนรวมคลิปสั้นๆด้วยคลิปสั้นๆผมถ่ายเป็น10 คลิปแล้วนะครับผม ก็ รู้สึกว่าในความรู้สึกส่วนตัวนะ HDR 8 บิตก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ HDR 10 บิตเนี่ยคือถ้าถ่ายหน้าตอนที่แสงส่องอ่ะมันจะออกหน้าแบบแดงๆชมพูชมพูนะผมก็เลยรู้สึกว่าแบบนั้นมันดูไม่เหมือนหน้าเราจริงๆเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่ใช้แล้วนะครับและอีกอย่างก็คือ8 บิตเนี่ยไฟล์มันจะเล็กกว่าด้วยนะผมก็เลยใช้8 บิตดีกว่านะครับ ใช่ครับ แล้วก็ด้านของรูรับแสงนะครับ จะมีการปรับอัปเกรดขึ้นมาในรุ่นที่ 6 นะครับ ให้รูรับแสงเนี่ยสามารถ ปรับได้นะครับ ตั้งแต่ 2.0 มาจนถึง 4.0 นะครับ ก็คือรูรับแสงก็คือ f-stop นั่นแหละนะครับ ส่วนในรุ่น5 Pro นะครับ รูรับแสงเนี่ยจะอยู่ที่ 2.8 นะครับ ก็คืออัปเกรดรูรับแสงขึ้นมาทำให้มันสามารถละลายหลังหรือว่าการถ่าย portrait เบื้องต้นได้นะครับ ในเรื่องของการถ่าย macro นะครับ แล้วก็สิ่งที่อัปเกรดอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนที่ชอบกล้องเนี่ยว้าวก็คือการที่มันมีเลนส์ macro นะครับให้สามารถ scroll หมุนได้นะครับ หมุนปรับได้ว่าจะถ่ายคนถ่ายของที่อยู่ใกล้ๆ ถ่ายดอกไม้ หรือว่าถ่ายของไกลๆนะครับ ก็ มีให้ปรับได้นะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับส่วนหน้าตานะครับ หน้าตามันจะกลับไปเรียบๆนะครับ เพราะว่ามันจะ จอมันเหมือนจะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันตัวของมันอะใหญ่ขึ้นไหม หรือว่ามันทำขอบจอให้เล็กลงแล้วย้ายตัวหนังสือที่เป็นคำว่า Action เนี่ยไปไว้ฝั่งข้างล่างจอนะครับผม แต่จริงๆความรู้สึกผมอะผมชอบแบบนี้มากกว่านะครับ ผมชอบการที่มันมีการเล่นสีแดงแบบนี้ แล้วก็ตัวหนังสือมาอยู่ใต้กล้องอย่างเนี้ยไม่ต้องไปเบียดจอนะครับจออาจจะมีขอบเนี่ยเป็นเรื่องที่รับได้อยู่แล้วปกตินะครับ แบบนี้ผมค่อนข้างจะชอบมากกว่านะครับ แล้วในด้านของการออกแบบนะครับ ตัวรุ่น6เนี่ยมันจะเรียบเป็นสีดำเรียบไปเลย ไม่มีการเล่นลายการตัดอะไร ซึ่ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคาดการณ์ถูกบางส่วนนะครับ เพราะว่าก่อนที่มันจะเปิดตัวเนี่ยผมคาดการณ์ไว้แล้วว่า 5 มันกระโดดมาจาก 4 เยอะจนมันเป็น 5 Pro แต่ 5 มันจะไป 6 เนี่ย 6 มันจะกระโดดไม่เยอะ เพราะฉะนั้น 6 น่าจะเป็น 6 ธรรมดา ไม่ใช่ 6 Pro นะครับ ผมก็เดาไว้แล้วว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ ถือว่า forecast ได้ถูกต้องนะครับ อะไรอีกอะที่จะพูด นะครับ โทนฟิล์มเนี่ยผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เพราะปกติเป็นคนที่ ชอบถ่ายดิบๆอย่างนี้เลยนะครับ โทนสีหรืออะไรไม่ชอบแต่งอะไรเพิ่มนะ เพราะผมรู้สึกว่าการแต่งเนี่ย มันไม่มีทางสมดุลหรอก ถ้าคุณไปถ่ายในที่ที่มีวัตถุเยอะๆ อย่างเช่นถ้าคุณไปถ่ายที่มีต้นไม้ แล้วถ้าคุณไปแต่งโทนสำหรับผมอะพอแต่งแล้วมันกลายเป็นว่าต้นไม้มันเขียวผิดปกติ นะครับ ถ้าไปถ่ายคนแต่งให้คนขาวขึ้นโอเคได้ ถ้าต้องมีแต่คนเลยนะ แบ็คหลังเนี่ยต้องไม่มีอะไรที่มีสีที่เด่นออกมาเวลาแต่งนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบการแต่งเท่าไหร่ ถามว่าเคยแต่งไหมผมก็เคยลองแต่งดูในระดับพื้นฐานนะครับ การแต่งเหมาะไหม การแต่งเนี่ยผมว่าเหมาะสำหรับงานจริงจังมากกว่านะครับสำหรับผมเนี่ยถ่ายเพราะว่าต้องการจะมีกล้องไว้เพื่อ บันทึกเหตุการณ์นู่นนั่นนี่นะครับ หรือว่าอะไรที่ มันเล็กและทนทานถ่ายได้นาน ผมต้องการจุดนี้เลยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่า Action Cam มันตอบโจทย์ผมนะ นั่นคือหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่เลือกเป็นPocket 3 ด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าขนาดมันโอเคแล้ว แต่ว่าปัญหาตอนนี้เนี่ยก็คือ ผมสั่งอุปกรณ์ในด้านของกระเป๋า สายคล้องคอแล้วก็ขานะครับ สั่งมาแล้วมาลงที่บ้านแล้วผมให้ทางบ้านเนี่ยส่งไปที่หาดใหญ่ นะครับ ส่งไปที่หาดใหญ่ แล้วหาดใหญ่น้ำท่วม ตอนนี้พัสดุของผมก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ยังอยู่ที่จุดรับของอยู่หรือเปล่า หรืออยู่บนรถแล้ว หรือว่าอยู่ระหว่างทางแล้วโดนน้ำท่วมไปแล้วก็ไม่รู้นะ เพราะว่า น้องผมที่มันเอาพัสดุไปส่งเนี่ย มันไม่ได้ถ่ายเลขพัสดุไว้ครับ ทำให้เรา ไม่สามารถเช็คสถานะพัสดุได้ ซึ่ง มันไม่ใช่ความผิดผมอะคนปกติเวลาส่งพัสดุมันก็ต้องถ่ายเลขพัสดุเพื่อจะได้รู้ความคืบหน้าของพัสดุทุกครั้งนะครับ เพราะการที่ไม่ถ่ายเนี่ยก็คือเหลาๆเองของคนส่ง <laughs> ของคนเอาไปส่งอะก็คือ น้องผมอะซึ่งถ้าไม่สั่งมันการที่มันจะไม่ถ่ายไม่รอบคอบก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นคนที่คิดอะไรไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ ราคาใช่บางคนถามว่าพี่แล้วราคามันเป็นยังไงถ้าเทียบกับ5 Pro ผมมองว่าราคาเนี่ย มันก็คือตัวเปิดตัวใหม่อ่ะนะครับ แต่สำหรับผมอะผมมองว่าราคาที่ผมได้กับรุ่นนี้มาเนี่ยผมโอเคแล้วนะผมไม่ได้รู้สึกโดนหักหลังหรือว่าโดนอะไรนะเพราะเหมือนบางคนที่เขาซื้อ ผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้ขอพาดพิงนิดนึงผลิตภัณฑ์ของ Apple อะไรแบบนี้นะครับบางคนน้อยใจว่าแบบเอ้ยพอซื้อเพิ่งซื้อรุ่นนี้มารุ่นนั้นเปิดตัวพอซื้อรุ่นธรรมดารุ่นโปรมันดีกว่านิดนึงเพิ่มตังค์อีกนิดนึงมันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเขานะครับบางทีเหมือนกับเราเพิ่งซื้อรุ่นก่อนหน้ามาแล้วพอรุ่นใหม่ออกเรารู้สึกเหมือนแบบเอ้ยสเปคที่ปล่อยมาในรุ่นหลังเนี่ยมันดีกว่ามากจะรู้สึกเหมือนโดนหักหลังอะไรเนี่ยนะครับ ก็เป็นความรู้สึกของผู้บริโภคแล้วแต่คนนะแต่ละผมก็เฉยๆอะถ้าเราตัดสินใจซื้อแล้วแปลว่าเราคิดดีแล้วว่ามันดีสำหรับเราสำหรับราคานั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าตัวใหม่มันดีขึ้นโดยที่ราคามันแรงขึ้นมันก็สมเหตุสมผลแต่ถ้ามันดีขึ้นแล้วราคามันลดลงก็อาจจะมีจี๊ดๆนิดนึงนะครับ ราคานะครับราคาเปิดตัวมาราคาเต็มนะครับเซ็ตAdventure Combo Set นะครับอยู่ที่18,990 บาทนะครับก็ตีว่า 19,000 นะครับกดโค้ดส่วนลดปึ๊บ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 นะครับก็เหลือ 15,990 ก็ประมาณ 16,000 16,000 กับตัวนี้ที่ผมได้มา 14,400 ครับผมมองว่า 14,400 ตัวนี้กับ 16,000 save ไปกว่า 6,000 บาทเนี่ย ผมโอเคแล้วนะนะครับผมโอเคแล้วไม่ได้รู้สึกว่าต้องขยับไปเป็นรุ่น 6 แต่อย่างใดเพราะว่าหลักๆที่มันอัปเกรดมาก็มีประมาณนี้แหละนะครับและอีกอย่างหนึ่งผมชอบการที่มันเล่นมีสีแดงอยู่ด้วยนะครับ ส่วน พอร์ตด้านข้าง Type C เนี่ยที่บ่นไว้วันแรกตอนแกะนะครับว่ามันเปิดยากแต่ก็ยังรู้สึกว่าเปิดยากอยู่นะครับแต่ฝั่งที่เป็นแบตเตอรี่นี่เปิดง่ายนะครับเนี่ยเราสามารถแบบว่ากดปุ่มนะครับกดลงไปแล้วก็สไลด์เบาๆอย่างนี้ออกได้เลยนะครับนี่เปิดออกมาแล้วก็ใส่แบตเตอรี่นะครับซึ่งการออกแบบผมชอบมากนะครับเพราะว่าภายในเนี่ยเป็นเหมือนแผ่นเหล็กสแตนเลสหรืออะไรบางอย่างนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะขอโทษด้วย ที่ดูแล้วน่าจะช่วยระบายความร้อนของแบตเตอรี่เวลาใช้งานหนักได้นะครับทำให้ มันร้อนในระดับที่ไม่รู้สึกว่าอันตรายอ่ะนะครับจะพูดว่าไม่ร้อนเลยมันก็ดูจะโอเวอร์ไปหน่อยสำหรับการใช้งานนะครับเพราะผมเชื่อว่าแม้แต่ทั้งคุณถ่าย Full HD 60 เฟรมเนี่ย มันก็คือร้อนอ่ะนะครับส่วนไฟล์ที่ได้นะครับผมลองโยนเข้ามาในโทรศัพท์แล้วก็หาโปรแกรมเล่นวิดีโอที่จะเช็คขนาดไฟล์แล้วก็นู่นนี่นั่นนะครับ ไฟล์ที่ผมถ่ายเนี่ยผมจะชอบถ่ายแค่ Full HD 60 เฟรมนะครับแล้วก็เป็นไฟล์ 16:9 นะครับแล้วก็ มันได้ bitrate นะครับผมปรับ bitrate เป็นมาตรฐานนะครับ bitrate วิ่งอยู่ที่ประมาณ37 ล้าน นะครับ gigabit per sec นะครับน่าจะเรียกประมาณนั้นหรือเปล่าวะ megabit per sec หรืออะไรสักอย่างอะไร คนน่าจะเข้าใจนะครับ ผมขอโทษด้วยที่จำไม่ได้ชัดนะว่าหน่วยมันเรียกว่าอะไรแต่ก็เข้าใจกันนะว่ามันประมาณ37 ล้านนะครับ ก็37 megabit per sec เข้าใจอย่างนั้นเพราะล้านก็คือ M เนาะโอเคนะครับก็ถือว่าในความคมชัดกับ frame rate ระดับนี้นะครับ bitrate วิ่งไปขนาดนั้นทั้งที่เซตเป็นค่ามาตรฐานก็ถือว่าคุณภาพสูงกันเลยทีเดียวภาพก็จะดูคมชัด ลึกนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเปรียบเทียบกับตัวของรุ่น 6 ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับซึ่งมันผิดคาดนะครับเพราะว่าในตอนรุ่น 4 กับรุ่น 5 เนี่ยส่วนมากจะเปิดตัวไม่กันยาก็ตุลานะครับ แต่ว่าพอมารุ่น 6 เนี่ยมาเปิดตัวพฤศจิกานะครับซึ่งผมก็ตั้งเส้นชัยไว้แล้วว่าถ้าจนถึง 11 11 แล้วมันไม่มีข่าวคราวยังไม่เปิดตัวรุ่น 6 เนี่ยผมก็จะซื้อรุ่น 5 Pro ไปเลยนะครับก็ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกนะครับ แล้วก็อย่างอื่นนะครับเหมือนที่ได้ยินมาก็คืออย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะแบตเตอรี่ก็ยังใช้เป็นตัวเดิมอยู่นะครับแต่ว่าแบตเตอรี่จากรุ่น 4 มารุ่น 5 เนี่ยมีการอัปเกรดนะครับจาก 1,740 หรือ 1,750 เนี่ยไม่แน่ใจนะอัปเกรดมาเป็น 1,950 นะครับก็อัปเกรดขึ้นมานะครับในตัวของแบตเตอรี่เพราะฉะนั้น นี่คือความน่ารักอย่างหนึ่งของ DJI ก็คือถ้าคุณเคยซื้อแล้วในรุ่นใดรุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับรุ่นต่อๆไปเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องซื้อ Adventure Combo ก็ได้ถ้ามันไม่ได้มีอะไรที่เพิ่มเติมมากมายนะครับเหมือนผมเนี่ยเหมือนผมซื้อรุ่น 5 Pro แล้วใช่ไหมครับถ้าผมสมมติวันหนึ่งผมรออีกสักปี 2 ปีจะอัปเกรดเป็นรุ่น 7 รุ่น 8 ผมอาจจะไม่ต้องซื้อ Adventure Combo ก็ได้ถ้าเขาไม่ได้เพิ่มอะไรมาเพราะนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับอย่างเช่นตัวนี้ My Extension นะครับ 1.5 เมตรนะครับ แบตเตอรี่พร้อมเคสแบต3ก้อน ผมได้มาแล้วในตอน 5 Pro นะครับอะไรพวกนี้นะครับ พวกคลิปหนีบพวกนี้นะครับ เป็นแม่เหล็กที่ดูดแรงนะผมรู้สึกว่ามันก็ดูดแรงดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมหลักๆเนาะเพราะฉะนั้นผมชอบนะครับผมชอบ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีคลิปที่พูดถึงอีกหลายอย่างนะครับคอนเทนต์ผมคิดไว้หลายอย่างเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาทยอยทำกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม บางคนพอเห็นรุ่น 6 แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่รุ่น 6 อัปเกรดมาตัวเองไม่ได้ใช้ ผมก็แนะนำให้ขยับกลับมาเป็นรุ่น 5 Pro ดีกว่านะครับ จะช่วย save เงินคุณได้ค่อนข้างมากนะครับ แต่ถ้าบางคนรู้สึกว่าเป็นคนติดเทรนด์ in trend นะครับ ว่าอะไรที่จะซื้อมันก็ต้องของใหม่สิวะอะไรเงี้ย ชีวิตคุณจะไม่มีทางได้ของดีที่เหมาะกับตัวคุณเลยจริงๆ เพราะว่าคุณซื้อเพราะมันใหม่ไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันเหมาะกับการใช้งานกับความต้องการของคุณนะครับ ถ้าถามผมถามว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่าผมยังไม่ซื้อรุ่น 5 Pro ผมจะซื้อรุ่นไหน ผมก็ยังยืนคำเดิมว่าผมจะซื้อ 5 Pro อยู่ดีนะครับ ด้วยฟังก์ชันความสามารถ แล้วก็ราคามันก็โอเคสำหรับผมอยู่แล้วนะครับ ผมก็คงไม่รู้สึกอยากขยับไปซื้อรุ่น 6 เพราะรุ่น 6 นะใช่ครับ มันอัปเกรดมามีเลนส์ macro นะครับ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้น แล้วแต่คน นะครับแต่ให้ผมแนะนำเป็นผม ถ้าคุณไม่ได้เป็น professional ในด้านของการถ่ายวิดีโอ การทำเป็น content creator แบบจริงจัง ถามว่ารุ่นนี้มันใช้ถ่ายจริงจังได้ไหมมันใช้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ติดถ่ายคอนเทนต์กลางคืนอ่ะรุ่น 6 มันตอบโจทย์กว่า เพราะเซ็นเซอร์มันใหญ่ขึ้น รูรับแสงมันดีขึ้นนะครับ ปรับจาก 2.8 มาเป็น 2.0 นะรูรับแสงยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะครับผม ติดตามเอาไว้ด้วย